ขั้นตอนการทำข้อสอบนะครับ เดี๋ยวครูจะบอกให้เปิดข้อสอบพร้อมกัน เพราะฉะนั้นทุกคนจะมีเวลาทำข้อสอบเท่ากัน เมื่อเสร็จแล้วให้ทุกคนคว่ำข้อสอบไว้ รอจนกว่าเวลาจะหมด เริ่มทำข้อสอบได้ครับ เริ่มทำข้อสอบได้ครับ
นักเรียนทั้งหมดทำความเคารพ ขอบคุณค่ะคุณครู
มีอะไรไหมครับ
มีค่ะ เพื่อนลอกข้อสอบกันค่ะตอนที่สอบก่อนมีลูกชิ้น มีนานี มีต้นข้าวค่ะหนูเห็นแก่ตาเลยค่ะ
งั้นเราไปตามทั้ง 4 คนนั้นมาให้ครูมาคุยกัน
ค่ะ
โอเคอ่ะตาม 4 คนนั้นมา
ครูครับเขาจะเข้าห้องครับ
นักเรียนรู้ไหมว่าครูเรียกพวกเรามาทำไมเนี่ย
ไม่รู้
ไม่รู้ครับ
วันนี้ที่เราสอบกันเมื่อสักครู่นี้นะครับ 20 ข้อ ครูเห็นว่าพวกเราเนี่ย 4 คนเนี้ย ตอบทุกข้อเหมือนกันและได้คะแนนเท่ากัน รู้ไหมว่ามีเพื่อนพวกเรามาบอกว่าพวกเราทุจริตในการสอบ พวกเราได้ทำกันไหม
ไม่ได้ทำไม่ได้ทำครับ
มั่นใจครับ
แต่วันนี้นะครับมีเพื่อนเรานะครับในห้องบอกว่าพวกเราเนี่ยทุจริตในการสอบ และครูเห็นใบนี้ ตกอยู่ที่ใต้โต๊ะใครคนใดคนหนึ่งในกลุ่มพวกเรา และเราบอกครูว่าเราไม่ได้ทำครูไม่รู้หรอกว่าใบนี้เป็นของใครนะครับ แต่อยากจะบอกไว้ว่า การทุจริตในการสอบ มันไม่ได้ช่วยอะไรเราเลยนะครับ เราได้แค่คะแนนแต่ความรู้เราไม่ได้ นี่เป็นการสอบนะครับของโรงเรียน แต่ถ้าเราไปสอบจริง ระดับชาติและการสอบเข้าเรียนต่อเนี่ย แล้วเราทำไม่ได้เนี่ย เราจะเสียใจกันไหม เพราะฉะนั้นนะครับครูไม่รู้ว่าวันนี้เราได้ทุจริตในการสอบกันจริงหรือเปล่านะครับ แต่ครูอยากบอกว่าการทุจริตในการสอบเนี่ยมันไม่ดีสำหรับตัวพวกเราเอง และต่อไปเนี่ยเราจะต้องไปทำอะไรในอนาคตนะครับ ถ้าเราทุจริตอยู่แบบนี้ เราก็จะมันจะส่งผลที่ไม่ดีกับตัวเองนะครับ เพราะฉะนั้นครูอยากให้พวกเราจำตรงนี้ไว้ และในวันนี้ครูก็จะให้เราบันทึกไว้ก่อนนะครับ บันทึกพฤติกรรมของพวกเราเพื่อที่จะแจ้งกับผู้ปกครอง ถ้ายังมีอีกหนึ่งรอบจะถึงผู้อำนวยการ และเราอาจจะมีสิทธิ์โดนไล่ออกได้ เข้าใจไหมครับ
ใช่ครับ
ครับ เพราะฉะนั้นวันนี้ ครูตักเตือนไว้แค่นี้ครับ อย่าให้มีอีก โอเคไหมครับ
ครับ ครับขอโทษครับ
ถ้ายังมีอีกหนึ่งรอบจะถึงผู้อำนวยการ และเราอาจจะมีสิทธิ์โดนไล่ออกได้ เข้าใจไหมครับ
ใช่ครับ
ครับ เพราะฉะนั้นวันนี้ ครูตักเตือนไว้แค่นี้ครับ อย่าให้มีอีก โอเคไหมครับ
ครับ
ครับ เรียนต่อได้ไป
ขอบคุณครับ
ซ้ำ
ไม่ได้ทำค่ะ
ซ้ำ ไม่ได้ พยักหน้าด้วย
ว่าคนเดียวใช่ป่ะคนเดียว
หมดเลยสองคนเลย
หมดเลยหมดเลยสอง อ่ะ แป๊บนึงพี่เกม